ทรงมินิมอลค่ะ rate ของเราเลยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกไม้หน่อยๆ ราคาจะอยู่ประมาณ
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ ก็ในงบประมาณ 30,000 ก็ได้ชุดสูทไปด้วยค่ะ
30,000 แล้วแถ มชุดเจ้าบ่าวไปด้วย
ใช่
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน เห็นไหม มา นี่ไง แม่อยู่ที่ Veronica by VP นะคะ ก็เป็นร้านชุดเจ้าสาวเนาะ เนื่องจาก EP ที่แล้วเนาะ แม่พาไปดูเครื่องเพชรในงบแสนกว่าๆ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็กดไปดูได้เลยจ้า EP เนี้ยแม่ก็เลยพามาช้อปปิ้งชุดเจ้าสาว แต่จะงบเท่าไหร่อะไรยังไง และมีทริคเด็ดๆอะไรมาแชร์ ติดตามกันได้เลยณบัดนาววันนี้แม่น่าอยากได้แบบชุดแต่งงาน
ค่ะ
ที่แบบวันสำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหมของผู้หญิงเพราะฉะนั้นน่ะเริ่มต้นกันที่ว่าชุดเจ้าสาวมีกี่แบบยังไงกันบ้างดีกว่าน้องท็อป
อาใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าแบบแรกอันนี้แบบแรกเราเรียกว่าอะไร
อันนี้จะเป็นทรง ball gown ค่ะ
อันนี้ฮิตไหมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตค่ะสำหรับลูกค้าบางท่านจะไม่ค่อยชอบใส่อย่างงี้มาก
ฮิตแบบไหนคะถ้าสมัยนี้
ส่วนมากจะเป็น minimal มากกว่าค่ะที่ฮิตอืม
เน้นเรียบหรูเนาะ
ใช่เรียบหรูดูแพงค่ะ
เรียบหรูดูแพงแล้วก็
ใช่
สวยจากภายในออกมาสู่ภายนอกแทนจ้า
<chuckles> ค่ะ
จบ ball gown กันแล้วนะคะ ก็ไปต่อชุดที่2กันเลยน้องท็อป
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะด้านในค่ะด้านในอันนี้ค่ะก็จะมีเป็นชุดmermaid
ชุดอะไรบ้าง
ค่ะ
ทรงที่2นะจ๊ะที่สาวๆต้องรู้ก็คือทรง mermaid จ้า
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นทรงที่ลูกค้าแล้วก็เจ้าสาวนิยมมากๆเลยค่ะเป็นทรงนี้
ก็คือถ้าทรง mermaid ก็คือจะเน้นบริเวณเอวและสะโพก
ใช
แล้วก็ปล่อยชายออกเนาะ
่ค่ะ จะปล่อยชายด้านล่างค่ะอืม
โอเค ถ้าสมมติว่าทรง mermaid เนี่ยเหมาะกับใครที่สุดถ้าเลือก
จะ จะเหมาะกับคนที่เป็นหุ่นนาฬิกาทรายค่ะ
หุ่นนาฬิกาทรายหุ่นนาฬิกาทรายก็คือคนที่มีหุ่นค่อนข้าง
แล้ว ใช่ค่ะ
perfect
ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะแม่ว่าลองไปให้หมดทุกแบบแล้วเราเลือกแบบที่เราอะมั่นใจสุด
ใช่ค่ะจริงๆแล้วคือความมั่นใจของลูกค้าเลยค่ะไม่ว่าลูกค้าจะใส่ทรงไหนถ้าเกิดลูกค้ามีความมั่นใจอะค่ะยังไงก็ใส่แล้วออกมาสวยค่ะอืมนี่ค่ะ
ใช่ไหมแนะนำ ทรงที่3กันนะจ๊ะก็คือทรง A ทรง A เป็นยังไงนะน้องท็อป
ใช่ค่ะ ทรงเอจะมีความบานตั้งแต่ตรงสะโพกจนถึงปลายกระโปรงเลยค่ะอืม
ก็คือเอวคอดนิดนึง
ใช่ค่ะจะมีความเอวคอดนิดหนึ่งแล้วก็จะเหมาะกับทุกทรงเลยค่ะถ้าเกิดเจ้าสาวคนไหนรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ทรงนี้
มีพุงก็เลือกทรงนี้ได้นะแต่ mermaid อาจจะแน่นไปนิดนึง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ mermaid จะเน้นอกเอวสะโพกมากกว่าค่ะ
แล้วก็แม่แอบแทรกนิดนึงว่าปัจจุบันอะความยาวของชุดเจ้าสาวอะเขาแบบนิยมไหมสมัยเนี้ย
อืม สมัยนี้ไม่ได้เน้นเรื่องยาวค่ะเน้นความทะมัดทะแมงมากกว่าค่ะสมัยนี้
ต่อไปทรงที่4จ้า
อันนี้จะเป็นทรง Empire นะคะ Empire ค่ะจะเป็นตัวที่คล้ายๆเหมือนตัว Mermaid เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะเวลาใส่อะจะเหมาะกับคนที่รูปร่างทรงนาฬิกาทราย
ก็คือเป็นทรงที่แบบว่าเก็บแค่ตรงใต้อกใต้สะโพกแล้วก็ค่อนข้างปล่อยสบายมาถึงปลายขาเลย่เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ไม่อยากเน้นรูปร่างมาก
อืม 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 ใช ค่ะ ใช่ จะเห็นความแตกต่างตรงช่วงชายกระโปรงค่ะ
A-line ตรงนี้จะบานกว่าเนาะ
ใช่ จะบานกว่า Empire ค่ะ
ส่วน Empire เนี่ยก็คือกระโปรงจะกระสอบกว่านะคะ
ใช่ เวลาเดินน่ะค่ะความทะมัดทะแมงอะทรง A จะเหมาะกว่าค่ะทรง A ทรงบนกาวจะเหมาะกว่า
และทรงที่5นะคะสุดท้ายก็คือทรงชีทค่ะจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ใช่ค่ะจะไม่ค่อยนิยมมากค่ะสำหรับเจ้าสาวส่วนมากค่ะในสมัยนี้ทรงชีปอะค่ะก็คือจะไม่ได้รัดรูปมากค่ะก็คือจะเป็นแบบพอง
ส่วนสไตล์ของชุดเจ้าสาวอะค่ะได้ข่าวว่ามี2แบบ
ๆใช่
ค่ะ
ค่ะแบบแรกเลยนะคะจะเป็นทรงสไตล์ของ minimal ค่ะ minimal ค่ะจะไม่ค่อยเน้นลูกไม้เลยค่ะจะไม่มีลูกไม้เลย
แล้วก็ไม่มีคริสตัลไม่มีเพชรประดับเลย
ใช่จะไม่มีเพชรประดับเลยจะเป็นเหมือนเรียบหรูและดูแพงค่ะ
อันนี้เป็นทรงที่นิยมที่สุดนะตอนนี้ถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นแบบที่นิยมที่สุดค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะในความที่เป็นมินิมอลเนาะบางคนก็จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจต้นแขน
อืม
ช่วงบ่าไหล่อย่างเงี้ยเราก็มีตัวเสริมช่วย
ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะส่วนมากรู้สึกแบบว่ากังวลตรงช่วงต้นแขนเป็นหลักเลยค่ะเราก็เลยทำชิ้นเสริมพวกแขนนี้ขึ้นมาค่ะก็จะทำให้ตัวชุดอะค่ะเปลี่ยนแบบขึ้นมาเลยทันที เนี่ยค่ะ
งั้นนี่มีอะไรขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ใช
พอมี่แขนขึ้นมาเนาะก็คืออำพรางแขนแล้วก็เพิ่มดีไซน์ให้ความเรียบหรูมันมีความเก๋ไก๋ขึ้นมาจ้ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ต่อมาทรงที่2ก็คือ
ทรงที่2ค่ะจะเป็น Elegant ค่ะ Elegant เนี่ยจะมีความเป็นลูกไม้แล้วก็มีคริสตัลเข้ามาเสริมอยู่ในตัวชุดค่ะลูกค้าส่วนมากก็ชอบค่ะคุณแม่เขาจะชอบให้แบบลูกสาวใส่อะไรที่มีลูกไม้มีคริสตัลอะไรอย่างงี้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือถูกใจแม่ถูกใจแม่เจ้าสาว
ใช่ค่ะจะเป็นแนวถูกใจแม่ค่ะ ใช่
แล้วนิดนึงถามว่าการมีลูกไม้หรือการมีคริสตัลมันช่วยอำพรางหุ่นอะไรอย่างนี้ไหม
อืม อืม
ถามนิดนึง
ช่วยอำพรางค่ะ
และสมมติว่าลูกไม้ตัวนี้บริเวณหน้าอกจะทำให้ดูหน้าอกเต็มขึ้นไหม
ใช่ค่ะจะทำให้ดูมีหน้าอกขึ้นจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่รู้สึกแบบว่าไม่
ไม่มั่นใจ
มั่นใจเรื่องหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยก็จะช่วยได้
ถ้ามีลูกไม้จะราคาสูงกว่าไหม
ใช่ค่ะมีลูกไม้จะราคาสูงกว่าแน่นอนค่ะ
เนื่องจากว่าตัวลูกไม้ต้นทุนของผ้าจะแพงกว่าผ้าแบบเรียบๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะต้นทุนใช่ค่ะค่ะ
ผ้าที่นิยมใช้ในชุดเจ้าสาวอะ เขาเรียกว่าผ้าดัชเชสหรือเปล่า
ใช่ค่ะจะเป็นผ้า Duchess Satin ค่ะเวลาที่เราเอาผ้ามาทำชุดอะค่ะจะเห็นถึงความมันน่ะค่ะเวลาที่เราแบบเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความมันมีความเงาขึ้นมาทำให้ชุดดูมีราคาขึ้นแล้วก็ดูหรูหราขึ้นด้วยค่ะ
สมัยนี้ฮิตวิวไหมหรือไม่ฮิตเลย
อืม สมัยนี้เหรอคะถ้าเป็นวิวยาวๆค่ะจะไม่ค่อยฮิตจะฮิตเป็นแบบเล็กๆน่ารักๆอะไรอย่างเงี้ยแทนค่ะอืม
จะคือแบบพอให้รู้ว่าเป็นเจ้าสาวแบบเบาๆเนาะ
ใช่จะไม่ได้เยอะมาก ใช่ ค่ะ
คือตอนนี้เราก็รู้จักรูปแบบรูปทรงของชุดเจ้าสาวกันแล้วเนาะ ต่อไปเราจะมาดูว่าหุ่นแบบไหนควรจะใส่ชุดยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่หุ่นแรกเลยนะคะ คือหุ่นนาฬิกาทรายค่ะ
หุ่นนาฬิกาทรายอะค่ะช่วงบนน่ะค่ะจะ balance กับช่วงสะโพกค่ะแล้วก็ช่วงเอวค่ะจะคอดค่ะหุ่นนาฬิกาทรายค่ะสามารถใส่ได้ทุกทรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทรง ball gown ทรง A-line ทรง mermaid ทรง Empire ได้หมดเลยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเลือกไปเลย
ใช่ค่ะสามารถเลือกได้เลย
ที่ชอบทรงเนี้ยหุ่นแบบเนี้ยใส่ได้ทุกทรงจ้ะ หุ่นที่2นะคะ คือหุ่นทรงสามเหลี่ยมคว่ำค่ะ เป็นยังไงคะทรงสามเหลี่ยมคว่ำ
อืม ค่ะทรงสามเหลี่ยมคว่ำอะค่ะจะเป็นหุ่นที่ช่วงบนน่ะค่ะจะดูใหญ่ช่วงล่างจะดูเล็กค่ะ
แล้วชุดที่เหมาะ
ก็จะมีเป็นทรง ball gown ค่ะทรง A-line ทรง Empire ประมาณนี้ค่ะที่เหมาะ
โอเค หุ่นที่3นะคะ คือหุ่นทรงผอมบางนะคะ
หุ่นประมาณนี้สามารถใส่ได้แทบจะทุกทรงเลยค่ะ
แต่ว่าที่มีทริคเล็กๆก็คือว่าถ้าใส่ทรง mermaid
อืม
อาจจะทำให้ดูผอมไปอีก
ใช่ค่ะจะทำให้ดูผอมไปค่ะก็อาจจะต้องมีการเสริมสะโพกเสริมเอวอะไรเข้าขึ้นมาค่ะ
ต่อไปหุ่นที่4จ้า หุ่นลูกแพรค่ะ หุ่นลูกแพรเป็นยังไงคะน้องท็อป
อืม หุ่นลูกแพรค่ะช่วงบนน่ะค่ะจะดูเล็กแต่ช่วงล่างค่ะจะดูใหญ่ถ้าเกิดเป็นหุ่นแบบเนี้ยค่ะจะเหมาะกับทรง ball gown ทรง A-line จะเหมาะกับทรง mermaid มากๆเลยค่ะทรงนี้
และหุ่นสุดท้ายหุ่นที่5นะคะ คือหุ่นที่เป็นสาวอวบแล้วก็มีพุงค่ะ
อื ม
อันนี้เหมาะกับทรงอะไรคะ
อาจะเหมาะกับทรง Empire แล้วก็ทรง A เสียมากกว่าค่ะ
แล้วเรื่องงบประมาณเนาะ อย่างตอนแม่แต่งเองอ่ะ แม่ก็ใช้ชุดงานแต่งไปประมาณ 35,000 ไม่เกินเนี้ย แล้วเรทของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะถ้าเกิดทรง minimal ค่ะ rate ของเราเลยจะเริ่มต้นอยู่ที่19,900 บาทค่ะเป็นตัดเช่าค่ะแล้วก็จะได้ชุดสูทไปด้วยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกไม้หน่อยๆ ที่แบบว่าเป็นมินิมอลแต่มีลูกไม้เสริมหน้าอก
อืม อา
ราคาจะอยู่ประมาณ
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่29,900 บาทค่ะก็ในงบประมาณ 30,000 ก็ได้ชุดสูทไปด้วยค่ะ
30,000 แล้วแถ มชุดเจ้าบ่าวไปด้วย
ใช่
ส่วน Final look แม่น่าจะเลือกชุดแต่งงานแบบไหน และจะเลือกเครื่องเพชรอะไรนะคะ และใช้งบประมาณในการแต่งงานเท่าไหร่ ไปดูกันได้ในจบท้ายคลิปนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือ Final look ของแม่แอนน่าค่ะ และแม่ก็มาสรุปงบประมาณทั้งหมดของ Total Look ของแม่ในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่หน้าผมค่ะ หน้าผมของแม่นะคะ ก็คือช่างแต่งหน้าโดย Cupcake Makeup ค่ะ แล้วก็ช่างผมโดย mimiu.ig ค่ะ ราคาประมาณ 25,000 บาทค่ะ และชุดงานแต่งงานของแม่นะคะ ก็คือ Veronica by VP ค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทค่ะและรองเท้าของแม่นะคะ ต้องบอกว่าอายุประมาณ 6 ปีตั้งแต่วันที่แม่แต่งงานจริงเนาะ ก็เป็นยี่ห้อเซเลน่านะคะ แม่ตัดเป็นขนาดแม่เองน่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทตอนนั้นนะคะ และต้มหูบวกเครื่องเพชรของแม่นะคะ ก็เสียค่าเสียหายไปประมาณ 160,000 ถึง 170,000 ค่ะ สรุปทั้งตัวแม่วันนี้นะคะ ก็เสียไปประมาณ 200,000 บาทค่ะ แต่อย่างที่บอกคือแม่ก็ยังได้เครื่องเพชร ต้มหูสร้อยเนี่ยกลับไปใช้งานอื่นได้ และคลิปนี้แม่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า no sponsor ค่ะ แม่ซื้อเองจ่ายเองช็อปเอง แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนฟังเองนะคะ แต่ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วมีคอมเมนต์ติชมยังไง หรือมาแบ่งปันความรู้เรื่องเจ้าสาว ก็สามารถมาแชร์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ยังไงแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DrAnnaThan กันด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องที่แอนนาอยากแชร์กับเรื่องน่าแชร์ค่ะ